คุณสุพิญญากลางนรงค์กับนายแพทย์ประวิตร ลี่สถาพรวงศาเนี่ยกลายมาเป็นฮีโร่ของสังคม กลายมาเป็น whistleblower ทั้งที่ เป็นคนที่สร้างปัญหาให้กับองค์กรทำให้ในที่สุดแล้วเผลอๆถ้าคดีถึงขั้นศาลเนี่ย จะทำให้คดีนั้นอ่อนลงและไปเปิดทางให้กลุ่มอย่างกลุ่มของคุณสุรศัย กัตถศิลาและกลุ่มอื่นๆสามารถล้มการประมูลครั้งนี้ได้ นายแพทย์ ประวิตรและก็คุณสุพิญญาผมไม่แน่ใจว่าทราบหรือเปล่าว่าการให้สัมภาษณ์ของทั้งสองท่าน การทวีตของทั้งสองท่าน การตอบโต้กับกสทช.ท่านอื่นผ่านสื่อมวลชนแบบที่ท่านทำอยู่เนี่ย ทำให้ถึงเวลาเนี่ย ท่านจะกลายไปเป็นพยานหลักของฝ่ายโจทก์ ที่จะฟ้องให้ล้มการประมูลในรอบนี้ พูดง่ายแทนที่ท่านจะทำตัวเป็นกสทช.ปกป้ององค์กรนำ 3G มาสู่ประชาชนอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ด้วยความรู้อยู่แก่ใจว่ายังไงยังไงมันก็มีแค่3ค่ายนี้ที่พร้อมและยินดีที่จะลงทุน แทนที่ท่านจะทำหน้าที่นั้น ท่านทำหน้าที่มาเป็นฮีโร่ของประชาชนฮีโร่ของ NGO ที่จริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไปเข้าทางศัตรูของกสทช.และเข้าทางศัตรูของบริษัทต่างๆที่หลายคนได้ไปเข้าใจผิดว่าเป็นทุนนิยมสามานทั้งที่เป็นทุนนิยมแค่3รายที่พร้อมที่จะควักเนื้อในการทำให้ประชาชนมี 3G ใช้ อีกประเด็นหนึ่งซึ่งขอทิ้งท้ายไว้อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับ ท่านนายแพทย์ประวิตรหรือคุณสุพิญญาแต่เป็นประเด็นที่เลขาธิการลาดกระบังได้พูดนะฮะคุณถวิลพึ่งมาได้พูดไว้ละเอียดมากและตรงมากและถูกต้องอย่างยิ่งผมเห็นด้วยมากเลย คุณถวิลบอกว่าในต่างประเทศนั้นการจัดสรรคลื่น 3G ส่วนใหญ่ไม่ใช้วิธีการประมูล แต่จัดสรรตรงไปยังผู้ประกอบการรายเดิมเพื่อเป็นแรงจูงใจให้ผู้ประกอบการเร่งพัฒนาและขยายเครือข่ายให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นหรือเวียดนามที่จัดสรรคลื่นโดยไม่ประมูลเพราะรัฐบาลต้องการให้เอกชนแข่งขันกันที่การพัฒนาคุณภาพและเครือข่าย แข่งขันกันตอนให้บริการไม่ใช่แข่งกัน ตอนประมูลเข้าใจไหมฮะ ทุกคนที่พยายามจะบอกต้องแข่งกันตอนประมูลคุณไม่เข้าใจ ต้องแจกใบอนุญาตให้เท่าเทียมกันยิ่งถูกยิ่งดีเพื่อให้เขาไปแข่งลงทุนอย่างเต็มที่ มีเงินลงทุนอย่างเต็มที่ในช่วงของการให้บริการประชาชน แข่งตอนประมูลไม่มีความหมายยิ่งแข่งมากตอนประมูลมันยิ่งแข่งน้อยตอนให้บริการเก็ตไหมฮะ นอกเหนือไปจากนั้น ส่วนที่หลายฝ่ายมองว่าคลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ให้บริการ 3G เป็นคลื่นที่มีมูลค่าสูงนั้นเป็นการมองตลาดโดยไม่รู้ข้อเท็จจริงและสภาพตลาด เพราะในอนาคตอันใกล้ภายในปี 2558 หรือ 3 ปีจากนี้เทคโนโลยี LTE หรือ 4G จะเริ่มให้บริการแล้วประเทศต่างๆทั่วโลกเริ่มมุ่งไปสู่คลื่น 4G กันแล้วดังนั้นคลื่น 3G ที่ไทยนำออกประมูลในวันนี้เอกชนได้ไปต้องรีบเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ภายใน 3-4 ปีให้ได้ หากคืนทุนไม่ได้ก็เจ๊งแน่นอน คุณถวิลบอกว่าราคา คลื่น 3G สูงถึง 6,000 ถึง 6,400 ล้านบาทต่อสล็อตนั้นมันเป็นราคาตลาดเมื่อ 10 ปีก่อน หากเป็นเมื่อก่อนคงได้แน่แต่วันนี้ไม่ใช่แล้วคลื่นที่สามารถนำไปแสวงหาประโยชน์ได้ 3-4 ปีจากนี้ย่อมไม่เป็นที่คุ้มค่าที่จะเอาเม็ดเงินเป็นพันๆล้านมาลงทุนกับ 3G ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะผมพูดตามตรงวันนั้นผมไม่ได้พูดเวอร์ไป AIS DTAC True Move เนี่ย เขายอมเสีย ที่จะลงทุนเป็นแสนล้านในสิ่งที่ถึงเวลามันอาจจะไม่ได้เรื่องแล้วก็ได้คือพูดง่ายๆเรากำลังก้าวไปสู่ 4G หรืออะไรก็ว่ากันไป นอกเหนือไปจากนั้นให้รัฐบาลทำรัฐบาลทำได้ไหมฮะ รัฐบาลทำไม่ได้รัฐบาลไม่มีเงินและไม่มีศักยภาพที่จะทำพูดง่ายๆทุกวันนี้เรามี 3G ที่ใช้กันอย่างสะดวกสบายก็จะมีก็เพราะว่า มีทุนนิยมเนี่ยแหละ และไม่ใช่ทุนนิยมที่สามานเพราะฉะนั้นฝ่ายที่คัดค้านการประมูลในรอบนี้ไปประเมินตนเองใหม่ ถ้าไม่มีทุนนิยมสามานที่คุณนั่งกล่าวหานักหนาทุกวันนี้เนี่ย ทุกวันนี้คุณไม่มีมือถือใช้หรอกฮะ ควรจะขอบคุณเขามากกว่าแทนที่มานั่งว่าแล้วก็ล้มเขา